กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเป็นคนเดิมกับ CBR650R E-Clutch ครับ สวัสดีวันศุกร์ก่อนหยุดยาวสงกรานต์นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นคลิปก่อนที่จะหยุดยาวนะ ผมไม่มั่นใจว่า วันหยุดยาว จะไปไหนหรือเปล่านะครับ ยังไม่ชัวร์ตัวเองเหมือนกัน ไม่รู้ว่าช่วงระหว่างหยุดยาวจะมีคลิปหรือเปล่า ที่แน่ๆแล้วสงกรานต์ไม่น่าจะได้ไปไหนนะครับ ช่วงสงกรานต์เลยช่วงที่เขาเล่นกันนะ ปกติเป็นพวกที่ อยู่บ้านอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะได้ออกไปไหน อาจจะพึ่งพา พี่แก๊ป เยอะเลยนะครับสงกรานต์ พี่แก๊ปพี่ไลแมนนะแบบกินข้าวนะ น่าจะร้อนมากๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ฝนตก ด้วยนะ แต่ก็ อาจจะมีวันเสาร์ก็ได้ครับยังไม่มั่นใจ เพราะวันเสาร์ก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาเล่นน้ำกันหรือยังนะ เพราะวันนี้วันที่ 10บ่ เอ้า อยากไปโบลาโบล่าเพื่อนๆ วันเสาร์ก็เลยยังไม่มั่นใจว่าจะไปบางแสนไหม กำลัง ตัดสินใจอยู่ อยากไปนั่ง ดูพระอาทิตย์ตก เพราะวีคที่แล้วก็ไม่ได้ออกนะ อยากขี่รถเล่นทางไกลเหมือนกันครับ ถามคุณแม่คุณแม่เขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหมือนกันนะ วีคนี้ ผมจะขี่ไปหนองคายเลยก็โหดไปหรือเปล่า <laughs> ถามใจตัวเองว่าเอางั้นเหรอเลนจะไปหนองคายเลยเหรอ ก็โหดไปนะ ตอนนี้ยังมั่นใจตัวเองว่าขี่สัก 200-300 โลเนี่ยน่าจะยังไหวอยู่ครับ แต่600เนี่ยไม่น่าไหวนะ600อาจจะต้อง2วันอะไร แล้วเพื่อนๆล่ะครับไปไหนกัน วันนี้อากาศไม่ร้อนมาก น่าจะแบบ มันฝนเพิ่งฝนมันหยุดไปไง หวังว่ารถจะไม่ติดนะครับ ได้ถึงออฟฟิศไวหน่อยออกสายวันนี้ผมออกสายแล้ว จริงๆเวลานี้ผมต้องถึงออฟฟิศแล้วนะ ขี่มาเข้าเดือนที่3แล้วนะครับ จะ40 EP แล้ว เมื่อวานมีเพื่อนๆบอกว่าเป็น R15 นะครับช่วงท้ายที่เขาทักทายใช่ไหมก่อน นั่นคือทักทายก่อนใช่ไหม เพราะผมเห็นไม่ค่อยชัดเนี่ย มันมืดด้วยครับเมื่อคืนผมใส่ชิลดำไง จริงๆเราก็วิ่งเส้นพหลก็ได้นะครับ แต่ถ้าด้วยระยะทางทางนี้จะใกล้กว่า ต่างจากวันอังคารลิบลับ วันอังคารนี่อย่างร้อน ไปกันต่อ มีใคร เดินทางไปทำงานไกลๆแบบผมบ้างครับ แบบไปกลับ 30-40 โลทุกวันอะไรเงี้ย ของผมนี่ 50 โลทุกวัน แต่ถ้าเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็คงเบื่อกันแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องรถติดเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์รถไม่ติดเนี่ยเป็นอะไรที่ ดีที่สุดแล้วครับ ยิ่ง bigbike ด้วยแล้ว bigbike นี่ถ้ารถไม่ติดนี่โอ้โหโคตรดี บอกเลยว่า มีความสุขแบบสุดๆซึ่งวันนี้แหละ เดาว่าวันนี้รถจะไม่ติดนะครับ ดูจากที่ขี่มาตลอดเส้นทางอะ ลื่นๆ คล่อมเลนเลยนะจ๊ะ คล่อมเลนอ่ะไม่โกรธหรอกนะแต่บอกทีว่าจะไปไหน <laughs> บางคนคล่อมเลนมาจะเข้าซ้ายหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ไงว่าเขาจะไปไหน เราก็แค่ต้อง ชะลอรถหน่อย ตั้งแต่ได้ตัวติดหมวกใหม่มานะครับตัวติดกล้องเด็ก อยู่ยาวเลยอันนี้ แต่ผมก็ลองสังเกตดูมันก็แบบเริ่มจะหลุดเหมือนกันนะ ต้องพยายามไม่ขี่เร็วๆแล้วหันข้างอ่ะ ถ้าขี่เร็วๆแล้วแบบหน้าตรงอย่างเงี้ยมันเหมือนมันดันเข้ามาไง ดันกาวเข้าติดหมวกแต่ถ้าหันข้างปุ๊บมันเหมือนดันกาวออก ถนน ยังรู้สึกชุ่มๆอยู่ โอ้ขับเร็วมาก ก็ไม่เท่าไหร่ อย่าแบบตัดขวาทันทีก็พอ <laughs> วันนี้นั่งเหมือนนั่งผิดท่าไปนิดนึงครับ โดนบีบไข่ อย่างรวดเร็ว แต่เดี๋ยวถ้าไปบางแสนอาจจะ ถอดจุกนะครับ เพราะว่า รู้สึกได้ว่าน้องโดนอัดอั้น มาหลายสัปดาห์แล้ว แต่ถ้าถอดจุกไปบางแสนแล้วถ้าโดนเรียกนี่คือ เรียบร้อยเลยนะ <laughs> แต่คิดอยู่ว่าไม่โดนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปโบราโบรามันไม่ถึงจุดที่ จะโดน พี่ตำรวจ เหมือนในคลิปของเพื่อนๆที่เขาไปวนบางแสนกันมา เพราะผมไปไม่ถึงจุดนั้นไง ไม่ได้ไปจุดที่แบบเป็นหาดหลักที่รถเยอะๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตในคลิปไปบางแสนก็คือจะเห็นว่า มันถึงก่อน ไม่ได้ไปสูงสิงอยู่ตรงโซนบางแสนจริงๆนะครับ มันเป็นร้านอาหารเนี่ย ดีนะไม่ร้อนมาก ฟังเพลงไปด้วย ขับขี่ไปด้วย ฟินสุดๆ เสียงเพลงก็ไม่ได้เข้าหมวกมากนะครับ โอ้โห การที่คนเอาขาลงจากที่พักเท้าเนี่ยมีอยู่2ทางนะ มีอยู่2เรื่อง ที่1เรื่องให้สัญญาณ เวลาเราขับ bigbike เราเอาขาลง มันคือการให้สัญญาณกันถูกป่ะ กับ ข้อ2คือตะคริวกินครับ <laughs> เลยก็แบบปวดขึ้นผิดท่าแล้วมันปวดอ่ะผมเป็นบ่อย แบบพอมันผิดท่ามากๆอ่ะมันจะปวดขาโคตรๆถ้าเอาขาลงนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยขี่แบบเป็นกลุ่มนะครับ อยากลองขี่เหมือนกันแต่กลัวตามเขาไม่ทันนะ จริงๆก็อยากไปลองกับ บิ๊กวิง Honda Big Wing ต่างๆที่เขามีจัดทริปอะไรเงี้ยครับ เคยคิดจะไปลองเหมือนกันนะแต่ว่า ไม่รู้ดิ ด้วยการที่มันเป็นทางการไปหน่อยอ่ะมันก็รู้สึกอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เราเท่าไหร่ มีรถนำ มีการดูแล สามารถเคลียร์เส้นทางเคลียร์เรื่องท่อได้อะไรเงี้ย แต่มันก็จะขับขี่อยู่ใน ความเร็วที่เหมาะสมถูกไหม แล้วก็ดูเป็นทางการได้รูปสวยๆอะไรอย่างงี้มันก็น่าสนใจอ่ะก็อาจจะไปลองสักครั้งหนึ่ง เพราะเราก็ยังไม่เคยลองเนาะทริปล่าสุดรู้สึกจะเป็นทริปหัวหินมั้งครับที่เขาไปกัน แต่ดูจากรูปที่ถ่ายกันมาก็คือ มีแต่ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่อ่ะ เราก็ผู้ใหญ่แล้วนะ <laughs> เราก็36 37แล้วนะ <laughs> แต่ผู้ใหญ่ที่ผมว่าคือ ต้องเรียกว่าพี่ผู้ใหญ่อ่ะ น่าจะแบบ40-50กันเลยครับ ขับตัวใหญ่ๆกัน ใครเคยไปออกทริปกับ Honda มาแล้วบ้าง มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็ได้นะ เดี๋ยวผมเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจ ว้าว แล้วใครเคยมาฝึกขับขี่รถตรง RC Club ตรงนี้บ้างครับ RC ที่ตรงอยู่ตรงเนี่ย รามอินทราเนี่ย ใต้ทางด่วน ผมยังไม่เคยมาลองเลยนะ เห็นคลิปใน TikTok บ่อยๆ ยังมีอะไรอยากให้ลองทำอีก หลากหลายอย่าง ไป meeting bigbike ก็สนุกดีนะครับ ที่ครั้งล่าสุดไปของคุณโจมา มันก็แปลกใหม่ดี ได้เจอคนที่ชอบ รถคล้ายๆกัน มีประสบการณ์แตกต่างกัน หลายๆอย่าง ผมว่ามันก็สนุกดี แต่ก็อยู่ที่สังคมที่เราจะเลือกเข้าไปด้วยนะ เพราะว่าจากที่อ่านๆมาสังคม bigbike มันก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วกันใช้คำนี้ ใครอยู่กลุ่มไหนดี ใครอยู่กลุ่มไหนไม่ดี หรือมีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มา แชร์ให้ผมฟังก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปอ่าน ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงที่ขับขี่ bigbike เนี่ย ผมจะตอบคอมเมนต์ bigbike ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอแค่พิมพ์มา ถ้าโอเค ถ้าชื่นชมผมก็อาจจะแค่แบบขอบคุณครับ กดใจไปที แต่ถ้ามีคำถามหรือแนะนำมาก็ยินดีน้อมรับนะครับ จะได้ดูด้วยครับว่าโอ้มีคนสนใจคลิปเราอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเคยเข้าตามกลุ่ม bigbike ต่างๆ กลุ่ม Facebook นะครับ ไม่ได้แบบเป็นเข้ากลุ่มจริงแบบเป็นกลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยเข้าไปดูเฉยๆ ตอนที่แบบกำลังหาข้อมูลตัวการซื้อ E-Clutch นะ ก็มีโพสต์ดราม่าเยอะแยะ อาจจะมีเสียงไซเรนนิดนึงนะครับ โพสต์ดราม่าก็เยอะเหยียดซีซีอะไรเงี้ย ผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจนะ โอ้ มีงาน แต่ที่ผมเห็นบ่อยๆใน YouTube น่าจะเป็น กลุ่มของพี่ๆสายบันเทิงปะ มีโซนนั้นโซนนี้ แล้วก็กระต่ายบันเทิงผมไปเจอมาเลย วันงานที่ meeting ของคุณโจนะครับเจอแก๊งกระต่ายบันเทิงมาชุดสวยเขาบอกนะเสื้อทีมสวยนะ เสื้อกลุ่มสวยดีครับอยากได้เลยนะ <laughs> แล้วก็มีทั้งพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชาย ดีเลยครับดูจากอายุแล้วน่าจะรุ่นๆกัน ก็ขี่ตัว650กันครับเพราะว่าวันนั้นเป็นงาน meeting ตัว600 ซีซีนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าตัวพันจะกินน้ำมันมากกว่านี้อีกนะ ผมไปนั่งดูสเปคตัวพันมาของแต่ละค่ายครับ กินน้ำมันก็ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ17โลครับ17โลลิตรจากที่นั่งไล่ดูมา แต่ก็ยัง เลือกไม่ได้นะเพราะว่ากว่าจะเปลี่ยนคันนี้ก็น่าจะมี3ปี5ปี3ปี5ปีข้างหน้าเรายังไม่รู้เลยว่าตัวพันใหม่ๆที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะออกมาเนี่ย จะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกอะว่า ในอนาคตตัวพันของ Honda จะมี E-Clutch ออกมาแล้วก็ได้ <laughs> หรืออาจจะมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า E-Clutch แล้วก็ได้3ปี5ปีข้างหน้าเราไม่รู้เลยนะ ถูกไหมล่ะ เรื่องพวกนี้มันตอบยากนะครับ แล้วผมเป็นพวกที่ชอบซื้อรถแบบ รถปีใหม่แล้วกัน การขี่ตัวพัน ทำไมถึงอยากไปขี่ใช่ไหม ก็อาจจะเป็นคำที่ ฉีกแนวแซวรถเขาบอกครับอยาก จบครบตัวพัน ประมาณนั้นหรือเปล่า อยากจบครบตัวพัน แล้วก็เรื่องของความเร็ว เราก็ชื่นชอบความเร็วเนาะเพราะตัวพันมันแบบแป๊บๆ200อ่ะ เห็นที่เขาถ่ายคลิปกันใน YouTube อ่ะ บิดแป๊บเดียว200บิดแป๊บเดียว200เร็วมากครับ แต่ก็บอกได้ออกความเสี่ยงกับความอันตรายเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะถูกไหม แล้วก็ด้วยรูปทรงความเท่ ทำนองนั้น ถ้าพูดตรงผมก็เป็นพวกที่ชอบใช้ความเร็วในการเดินทางอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวพันอาจจะเป็นรถคันที่สอง ถ้าดูจาก ถ้ายังทำงานอยู่ตลอดนะ เราก็ต้องทำงานตลอดสิถ้าเราไม่ทำงานเราจะมีตังค์เหรอถูกไหม คิดว่าเป็นรถคันที่สองครับ แน่ๆคันก็คงแบบผ่อนคันนี้ให้จบหรือปิดให้จบไปก่อน แล้วค่อยเลือก จะออกคันที่สอง อาจจะไปรถในฝันก็ได้ครับดูคติ คันที่สองไง ไม่ก็ถ้า เงิน ถ้า3 ปี 5 ปีข้างหน้ามีเงินแบบ มีเงินเก็บหรือมีเงินนะใช้คำว่ามีเงินอะ เป้าหมายสูงสุดก็ H2 ครับ <laughs> ไม่โลภเลยนะ เป้าหมายสูงสุดไง ใครๆก็อยากได้ปะ H2 อะ แต่จะให้ขี่ H2 อยู่ในกรุงเทพ ก็ไม่ไหวปะดูคติยังพอขี่ได้ถูกไหมล่ะ เรื่องสรีระของน้อง แต่ H2 น่าจะกว้างเลยปะH2 เหมาะการขี่ไปต่างจังหวัดอะ ขี่ในสนามด้วยอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะไม่ใช่สายสนามนะเพื่อนๆ อันนี้บอกไว้แต่เนิ่นๆเลย อย่าหยุดกลางทางพอพี่เบนซ์ ไม่อยากใช้ประกัน ครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยครับ งั้นวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สงกรานต์ก็เมาไม่ขับ ขับขี่ปลอดภัย เดินทางปลอดภัย มีความสุขในวันหยุดทุกคนนะครับ มีอะไรก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ